เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นะฮะหลังจากที่เลิกงานก็คือ อยากจะ ทำเมนูไข่ตุ๋นกิน แต่ว่าเป็นไข่ตุ๋นเนี่ยผมเคยทำไปแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะมาทำในรูปแบบของ ไข่ตุ๋นที่ใช้เตาไมโครเวฟนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้อง ไปต้มน้ำนะครับ วันนี้ไข่ที่ผมใช้ดูเหมือนจะเยอะนะครับ แต่ว่าผมใช้ไข่ไซส์เล็กครับ แผงละ60 บาท อุดหนุนเกษตรกรที่เขาขับรถขายไข่มานะ แล้วก็ มันก็มีไข่ที่เหมือนกับ ไข่แรกสาวอะครับ ขนาดไข่ก็จะไม่ ใหญ่ครับ ก็ขนาดไซส์เล็กๆ แต่เขาขายแผงละประมาณ65 บาท ก็เลยจัดหน่อย กินไข่สาว <laughs> แต่ว่าไข่ตุ๋นของผมเนี่ยผมจะทำง่ายๆนะครับ ผมจะไม่ คือจะไม่ทำเหมือนไข่ตุ๋นญี่ปุ่นนะ ที่เนื้อเนียนๆนะผมจะทำแบบ ในรูปแบบของ ไข่ตุ๋น เมืองไทยดีกว่า อันนี้นะครับ ผมใส่ไข่ไปแล้วประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ไข่ตุ๋นจะทำให้เนื้อนุ่มเนื้อเนียนก็คือ ใส่น้ำสต๊อกครับ น้ำสต๊อกที่ได้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นน้ำสต๊อก ที่ผมทำไว้ ซดกับข้าวมันไก่นะฮะ แล้วผมก็เหลือไว้นะครับ เพราะว่ามันทำเยอะฮะ ไม่หมดเราก็ไม่ทิ้งนะฮะ เราก็ ใส่ไว้กับตู้เย็นน่ะ ใส่ถุงไว้อะ นี่แหละครับ และการปรุงรสก็แสนง่ายครับ แค่2อย่างเอง วันนี้การปรุงรสของผมก็จะใช้น้ำปลาของเมกะเชฟนะครับ บอกอีกอย่างว่าน้ำปลาช่วงนี้ บ้านผมน้ำปลาเต็มบ้านเลย <laughs> ทำคลิปน้ำปลา ก็มีคนถามผมว่าน้ำปลามัน <laughs> มีกี่ยี่ห้อ ผมไม่รู้จะตอบยังไงให้เห็นภาพอะครับ ก็เลยไปกว้านซื้อมาเท่าที่เราหาซื้อได้ ขำตัวเองเหมือนกัน <laughs> โถ เหมือนคลังแสงน้ำปลาเลยที่บ้าน <laughs> ชิมหน่อย ความเค็มยังไม่ถึง ขออีกหน่อย ไข่ดิบนะชิมได้นะจ๊ะ อย่าไปแหวะล่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับ ถ้าชิมไม่งั้นมันจะไม่รู้รสชาติไงฮะ ความเค็มมาแล้ว ทีนี้ก็เติมเลยครับ เพิ่มมวลสารของผมก็คือ หมูสับรวนนะครับ หมูสับรวนเนี่ยก็คือเนื่องจากมันเป็นเตาไมโครเวฟนะครับ ผมก็คิดว่าทำให้หมูสุกประมาณสัก 80% ก่อนดีกว่า นะครับ เพื่อกันว่าเดี๋ยวเสร็จมาแล้วเดี๋ยวหมูไม่สุกจะแย่เลย แล้วทีนี้ก็เติมด้วย หอมซอยกับ ต้นหอมนะครับ จัดเต็มอ่ะ ส่วนกระเทียมเจียวที่เจียวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาโรยตอนที่เสร็จนะครับ เอาละ ทีนี้ก็ใช้ถ้าเกิดเป็นเตาไมโครเวฟนะครับ เวลาทำผมจะใช้พลาสติกแรปคลุมด้วยนะฮะ เพื่อไม่ให้ ความร้อนทำให้หน้าเขา แห้งนะครับ ความร้อนของเตาไมโครเวฟจะทำให้หน้าไข่เราแห้ง นี่เลย ภาชนะที่ใส่เตาไมโครเวฟนี่ควรจะเป็นพวกเซรามิกหรือกระเบื้องนะครับ แล้วถ้าเกิดจะเป็นพวกแก้วก็ต้องแก้วที่ทนที่ใช้งานกับเตาไมโครเวฟได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้น ความร้อนจากเตาไมโครเวฟจะทำให้ของเสียหาย นี่ฮะ แล้วก็ทิ่ม ระบายอากาศครับ เดี๋ยวเราไปใส่เตาไมโครเวฟกันนะครับ เอาละครับ ทีนี้คือผมก็เอาไข่นะครับใส่ในไมโครเวฟแล้วนะครับ แล้วทีนี้ครับ ผมต้องการให้ไข่มันเนื้อเนียนมากๆนะครับ เนื้อเนียนมากๆผมก็จะใช้ไฟนะครับ ไฟระดับกลางต่ำนะ แล้วทีนี้ก็ ใช้เวลาตรงนี้ครับประมาณ 10 นาทีเลย โอเค เอาละฮะ ทีนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ ผมใช้ไฟกลางต่ำนะครับ เนื้อไข่จะได้เนียนๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ไฟสูงๆเนี่ย เนื้อไข่มันจะละอุ งั้นเดี๋ยวขอเวลาตอนที่ได้ที่แล้วนะครับผม เอาละ <coughs> เอาละครับ นี่แหละฮะ หลังจากที่เราผ่านไป 10 นาทีเนี่ย ในการตุ๋นไก่ไมโครเวฟ ไข่ตุ๋นไมโครเวฟนะครับ ทีนี้ก็มาลอกพลาสติกแรปได้ออกนะครับ ทีนี้ต้องยอมต้องบอกทุกคนจริงๆนะครับว่า 10 นาทีที่ผมไปปรับเวลาเนี่ยครับ มันทำให้ เพราะว่ามันเป็นถ้วยใหญ่มาก มันเลย จะยังไม่สุกนะครับ ผมไปเพิ่มเวลาของไมโครเวฟเป็น 18 นาทีนะ ทีนี้ก็เรามาดูกันนะครับ นี่ สุกถึงเนื้อในครับ ว้าว <coughs> ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือ ถ้าเวลา รับประทานก็ ผมก็จะใส่พริกไทยนิดหน่อย เพราะตอนปรุงผมลืมใส่ <laughs> สารภาพตรงๆเลย ใส่แต่น้ำปลา <laughs> แล้วส่วนนี้ครับก็เป็นกระเทียมเจียวที่ เราเจียวมาใหม่ๆสดๆหอมๆเลยนะครับ โรยไปฮะ ตอนเจียวกระเทียมก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ มันจะได้มีความเค็มปลาแรมปลาแรมจากกระเทียมเจียว กินแล้วอร่อยมาก ไม่อยากจะบอก <laughs> ไม่อยากจะบอกเลยบอกตลอดเลย <laughs> และก็นี่แหละครับ ถึงขั้นตอนของ วัฒนธรรมการทำงานของบ้านเรานะครับ หลายๆองค์กร ผักชีโรยหน้า ที่เหลือก็เก็บไว้นะครับ บ้านเรา <laughs> อย่าไปเปรียบบ้านอื่นนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะมัวหมอง <laughs> โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการชิมอีกแล้วนะครับ ไข่ตุ๋นที่ออกมาจากไมโครเวฟใหม่ๆนะครับ อย่าเพิ่งไปชิมนะฮะ เพราะว่า ความร้อนเนี่ยคือเขาระอุมากจริงๆ ดูสิฮะ หอมมาก น้ำลายแตกอะดูสิครับ เป็นเนื้อไข่ตุ๋นที่ก็เด้งๆดีนะฮะ เพราะว่าเราใส่น้ำซุปไปด้วย กลิ่น ตายแล้ว ตายแล้ว ชิมก่อน อ่ะ ร้อน เจียมเจียว นี่แหละครับ ไข่ตุ๋นไมโครเวฟนะครับ ทำง่ายครับ อร่อย ถ้าหากว่าคนมีไมโครเวฟก็ลองตุ่นด้วยไมโครเวฟดูนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครไม่มีก็ลองตุ๋นในหลังถึงซึ้งนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็จัดการได้เลย เมนูไข่ตุ๋นเนี่ยเป็นเมนูที่ ตามอำเภอใจนะ จะปรุงยังไงจะใส่ผักอะไรหรือว่าจะใส่เนื้อสัตว์อะไรเนี่ย ใส่กุ้งหรือใส่หมูหรือใส่ปูเนี่ยจัดเต็มได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ มันตามอำเภอใจเราอะเมนูไข่อะ <laughs> งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากคลิปนายแทนพอจะมีประโยชน์ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่ากัน ใครจะกดแชร์กด Subscribe ก็ได้เลยนะครับผม Subscribe คุณครูวนิสาสอนมา <laughs> Subscribe <laughs> งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวนะครับ สวัสดีครับผม